วันนี้พามาตรวจภายใน Rx เซเว่น ครับผม
Oh my God!
อาการมันเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ Water Temp Oil Temp Exhaust กระพริบนะครับผมเดี๋ยวผมแก้ให้ครับ เซนเซอร์ Oil Temp เบิกใหม่นะครับ เสียนะครับผม นี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ Defi Bf แท้หน้านูนนะครับผม อ่า Water Temp ปลั๊กหลวมนะครับผมก็แก้ปลั๊กให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ Oil Temp นี่เซนเซอร์เสียเปลี่ยนเซนเซอร์ให้แล้วครับ แล้วก็ Exhaust ไม่มีเซนเซอร์มาลูกค้าไม่เบิกใหม่ก็หลอกให้เรียบร้อยครับคันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ
Oh my God!